เหนือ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 นั่น
ไหนให้ดูหน้าหน่อยดิ หนาวอะไรขนาดนั้น
เป็นอะไร
หนาวมาก
มันสายแล้วนี่
แม่ ตอนนี้ มันหกอ่ะ
หกก็เดี๋ยวค่อยล้าง เธอจะได้ล้างหน้าน้ำเย็นนะ น้ำอุ่นปิดไปแล้ว ถ้างั้นก็ไปเปิดเอาเอง
เปิดไม่เป็น
น้ำเย็นนั่นแหละ ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟัน
โอ้ยเราทำได้คน
บอกพ่อทำให้ไป
เราทำได้คน
อ๋อนี่ไงนี่น้ำอุ่นนี่ นี่น้ำร้อนผสมน้ำเย็นนี่เปิดเอา ขี้เกียจไปเปิดให้ละไป
ไม่ทำอะไรอ่ะ
เอา ตอนเช้าเช้าหนาวอย่างนี้
ใครอ่ะ
เอาไหมนี่น้ำร้อนนี่ จะล้างน้ำเย็นเหรอ
ไม่กล้าล้างหน้า